ต้องมีโอเทลครับ ครับผม ครับนะครับนะครับโบราณสถาน ซุ้มประตูวืบไป ด้านโน้นจะเป็นวัดโพธิ์ประทับช้างครับ วัดใหม่ครับทางด้านโน้นครับ จะเป็นวัดใหม่ครับบริเวณ ด้านนี้ก็จะเป็นนะครับแบบนี้ครับ ครับ วัดโพธิ์ประทับช้างครับ ด้านข้างครับด้านข้าง อิฐทุกก้อนมีประวัติความเป็นมานะครับ ประวัติความมาอิฐทุกก้อนครับ ครับในในส่วนของวัดโพธิ์ประทับช้างนั่นเอง เป็นไงครับ นี่จะเป็นกำแพง ต่างๆครับที่จัดงาน โพธิ์ประทับช้าง สวยไหมครับ โบสถ์โบราณอายุสามร้อยกว่าปี ครับโบสถ์นี้นะครับ พาไปดูด้านโน้นครับดูกันต่อครับ นี่กำลังก่อสร้างทำใหม่นะครับ หรือทำใหม่ เดินถ่ายก็อาจจะ สั่นหน่อยนะครับสั่นหน่อยครับนะต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ วัดโพธิ์ประทับช้างเรานั่นเองนะครับ วัดนี้พระหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับแปลกเหมือนกัน หันหน้าไปหาทางศาลสมเด็จพระเจ้าเสือนะครับ ปกติโบสถ์จะหันหน้าทางทิศตะวันออกแต่วัดนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่คือด้าน หลังโบสถ์ครับทางทิศตะวันออกนะ โบสถ์หลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ มาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับเนาะ ร้อนครับร้อน ร้อน นี่บริเวณด้านหน้าครับนี่เป็นด้านหลัง ด้านหลังวัดนะครับด้านหลังวัด ด้านหลังวัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหลังวัด ทางทิศตะวันออกครับ ที่พนาถ่ายทำคลิปไปทางโน้นทางทิศตะวันตก จะแปลกกับโบสถ์วัดที่อื่น ที่หันหน้าทางทางทิศตะวันออกนะครับ มันจะหันเข้าหา ศาลเจ้าพ่อเสือนั่นเองนะครับ โอ้ต้นยางต้นตะเคียนเยอะมาก ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะครับ นั่นจะเป็นเวทีดนตรี นะครับ ในการ จัดงานนะครับ ครับอันนี้จะเป็นเวทีต่างๆ นะครับที่จัดงานกัน ไม่มีการละเล่นนะครับกลางวันจะร้อนมาก เดินไปดูครับเดินไปดูบรรยากาศ ประมาณนี้ครับประมาณนี้